สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ไหน
ตลาดสดสนามเป้า
ลุ้นกันเลยตอนนี้ทุกคนกำลังลุ้นอาจจะลืมตลาดสดไปแล้วแต่ไม่ต้องลืมนะคะเปิดไปลุ้นว่าผู้ว่ากทมของเรานะคะคนใหม่ล่าสุดจะเป็นใครก็ลุ้นกันไป
เจ๊ถามหน่อยอย่างนี้สมมุติว่าถ้าเจ๊ได้เป็นผู้ว่าเจ๊จะทำอะไร
พูดอะไรในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ฉันจะ modify หมดเลย
โมอะไร
ฉันจะโมแท็กซี่ตุ๊กตุ๊กมอเตอร์ไซค์วินเอาให้หล่อเหมือนณเดชน์ทุกซอย ทุกคัน นึกภาพแล้วอยากทำ
ทำมาแล้วด้วย
ไม่เราจะไม่เหมือนเราเป็นถ้าเราเป็นผู้ว่าวันนี้
เจ๊ล่ะ
ฉันก็จะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเมล์ที่คนขับหน้าตาเหมือนณเดชน์กัน
เห็นไหมเห็นไหมแซ่บพอไหม
โอเคป่ะโอเค
พอได้ไหมพอได้ไหม
พอดูดี
แต่มีคนที่แซ่บกว่าเราสองคนคุณฮายอาภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชอบมาชอบมาถ้าเลือกผู้ว่าคนนี้ถามหน่อยเถอะพี่เลยชอบมาชอบมาชอบมา
สวัสดีค่ะ ชอบสิจ๊ะ
นะคะ ถ้าหนู
ชอบเสื้ออะไรนะหน้าผมนมพร้อม อยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมถ้าเราได้เป็นผู้ว่า
จะทำอะไร
ถ้าเป็นนะคะถ้าเป็นผู้ว่าเนี่ยเราจะออกกฎว่าถ้าใครที่โสดเนี่ยให้มารายงานตัวให้หมด เพื่อเราจะได้รู้ว่าสมาคมองค์หญิงห่วงเหอเนี่ยมีเยอะไหม
ถามหน่อยอันนี้ถามส่วนตัวไม่ออกอากาศก็ได้จะไม่ออกอัลบั้มใหม่แล้วเหรอเชฟบะเนี่ยออกนานแล้วนะ
โอ้โห6 ปีแล้วนะ
6 ปีคุณ
พี่แต่ทุกวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นโลโก้ของพี่จริงๆนะไปไหนมาไหนทุกคนต้องบอกพี่ฮายเชฟบะหน่อยสิจ๊ะ
ไม่ค่อยห่วงเรื่องกินเพราะว่าพอเชฟบะแล้วมันต้องบะบะหน่อยใช่ไหม
enjoy เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องกินไงถ้างั้นดีเลยไม่ต้องเลยไปเชฟบะในนู้นเลยเดี๋ยวจะให้ไปสิงห์บุรีนิดนึง
ไหวไหม
ไปที่อำเภออินบุรี
ชอบมากเลย
ไป
ได้ยินมาว่าแม่ค้าแถวตลาดอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแต่ละคนเนี่ยเชฟบะกันทั้งตลาดเลยงานนี้เจ๊หายของเรารับไม่ได้ อย่างนี้มันต้องตามไปดูให้รู้ว่าจริงไหม
เขาบอกว่าที่นี่สาวเชฟบะเยอะมากเลยใช่ไหม หนูเตรียมสายวัดมาไหนคนไหนบ้างอันนี้36คนที่สอง40โอ้5บอกได้ไหม
สรุปว่าสาวน้อยสาวใหญ่ที่นี่เขาเชฟสะบึมมากๆเลย นอกจากเชฟจะสะบึมแล้วลีลาก็เร้าใจไม่ใช่เล่นๆค่ะ เพราะก่อนที่เจ๊ฮายจะมาถึง คุณพี่คุณป้าทั้งหลายเขาซ้อมกันยกใหญ่อะไม่เชื่อไปดู
ชอบนี่ค่ะนี่ค่ะผู้ชาย ชอบผู้หญิงตรงไหน ไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เอว26อก35
เป็นไงล่ะคะเจ๊ฮายเด็ดไหมล่ะแม่ค้าแถวนี้เนี่ยไม่ธรรมดา มาดูเชฟบะตัวแม่กันบ้างว่าพริ้วขนาดไหน
เชฟบะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบผู้หญิงตรงไหน ไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ้าบ้าน่ารักไหมพี่ เชฟ slender เซ็กซี่หน้าสูงหน้าสีหน้าดูหน้าดีที่กอ ไปเชฟบ้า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 
นอกจากจะลีลาเด็ดแล้วแถวเมืองอินบุรีเขายังมีของเด็ดของดัง แถมอร่อยรัดมาให้กินด้วย ของเด็ดที่ว่านี้ก็คือ ปลาช่อนแม่ลาย่างน้ำปลาหวาน กินกับสะเดาฟาดไฟ โอ้โหฟังชื่อแล้วน้ำลายไหล ก่อนจะไปฟาดสะเดา เราไปย่างปลาช่อนแม่ลากันก่อนนะคะ ที่ร้านริมชนของป้าตุ๊กคนนี้
ทีนี้ย่างเนี่ยเราต้องขอดเกล็ดไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ทำไมอะคะคุณแม่
ถ้าเผานี่เกล็ดมันจะหุ้มข้างในนี่จะซุยอะไรเนื้อจะซุย
อ๋อจะให้เนื้อมัน
อยู่ข้างในฟูอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
ปลาช่อนแม่ลาเป็นปลาธรรมชาติอยู่ในลำน้ำแม่ลา ซึ่งดินโคลนของแม่น้ำนั้นมีแร่ธาตุดีค่ะ จึงทำให้ปลาเนื้อหวานมันอร่อย มีพุงน้อยๆ มีไข่เต็มท้อง นั่นล่ะ ใช่เลยปลาช่อนแม่ลาของแท้
ท่าดีไหมท่าดีไหม อ่ะปะ
แล้วก็เอาเกลือทา
เยอะๆเลยเหรอ
เยอะๆไม่เป็นไรเพราะความเค็มจะได้เข้าเนื้อนิด
เราจะไม่ให้เหม็นคาวใช่ไหม
จ้าปลาที่ไหนก็สู้ที่ สิงห์บุรี
สิงห์บุรีไม่ได้หนูต้องขับรถมากินเลยหนูจะวางยังไงดี
วางยาว
วางยาวหรือวางอย่างนี้
อย่างนี้
วางนี้นะประมาณสัก20 นาทีได้ไหมคุณแม่
ได้
ในระหว่างที่รอปลาช่อนสุก เราไปทำน้ำปลาหวานรสเด็ดสูตรป้าตุ๊กันค่ะ จะต้องเคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียกเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนน้ำปลาหวานเนี่ยข้นแล้วก็เหนียวค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลาเคี่ยวไปอีกให้ครบทั้ง3รสเปรี้ยวหวานเค็มนิดนึง เสร็จแล้วก็ต้องลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะเจ๊
เดี๋ยวขอชิมนิดนึง
เอาละใช้ได้แล้วเหนียวแล้ว เป็นไง
โอ้เปรี้ยวหวานมันเค็ม
<laughs> อร่อย
สามรสอร่อยมาก
อร่อยมาก
ได้รสชาติจัดจ้านแล้วก็ใส่หอมแดงเจียวพริกแห้งทอดกรอบแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะเท่านี้ก็จะได้แล้วล่ะน้ำปลาหวานรสเด็ดและที่ขาดไม่ได้เลยก็จะต้องกินคู่กับสะเดาซึ่งจะออกดอกและก็ยอดอ่อนช่วงหน้าหนาวค่ะกินแล้วระบายดีนักเชียวป้าตุบอกว่าสะเดาที่นี่ไม่ได้ใช้วิธีการลวกค่ะแต่เขาใช้วิธีโบราณโบราณนั่นก็คือเอาไปฟาดไฟแต่ก่อนที่จะไปฟาดไฟเนี่ยจะต้องไปสอยสะเดากันก่อนนะคะสังเกตว่าถ้าเรานั่งรถไปแถวอินบุรีตรงเกาะกลางถนนทางหลวงนะคะเขาจะปลูกสะเดากันเป็นทิวแถวเลยล่ะค่ะแต่ถ้าจะให้เจ๊หายไปสอยที่กลางถนนเนี่ยก็กลัวรถจะเฉียวเอางานนี้เลยแอบไปสวนพี่สมัยที่ปลูกสะเดาไว้ทั่วบ้านไปดูกันว่าเจ๊หายเนี่ยจะเก็บได้กี่กำ
ขายยังไงอะคะ
ขายเป็นกำค่ะทำเป็นกำไปก็กำละ10 บาทค่ะ
อ่ะกำนึงก็ประมาณกี่ช่อ
สัก7 ช่อค่ะ
อย่างนี้นะ แล้วก็กระตุกนะ1 2โอ้โคตรเก่งเลยเนี่ยขนาดหนูสอยไม่กี่ช่อเนี่ยหนูยังมีความรู้สึกว่ามันเมื่อยคออ่ะ
ดูท่าทางการเก็บสะเดาแล้วเจ๊หายของเราเนี่ยตั้งอกตั้งใจเอามากๆเลยถึงขนาดลมออกเลยเชียว
ฝีมือของดิฉันเองค่ะ โอ้แต่เมื่อยคอ
อุ้ยตั้งใจไปเปล่าก็เจ๊เรอเอิกอาขนาดนี้เนี่ยแต่ถึงยังไงยังไงคุณพี่ก็เก็บสะเดาเอามาฟาดไฟได้เยอะเยอะละค่ะซึ่งก่อนจะไปฟาดกับไฟที่เตาร้อนๆนั้นเขาจะต้องเด็ดเอาแต่ใบสะเดาล้วนๆค่ะจากนั้นก็ไปฟาดไฟกันเลย
คุณแม่ทำให้หนูดูเดี๋ยวหนูทำ
เราก็นี่เลย
อ่าฮะฟืบเหมือนลนไฟพลิกไป
พลิกไปพลิกมา
พลิกมาไม่ง่ายนะคะแต่ว่าร้อนที่โป่งเลย
โอ้ยฟาดกันจนเพลินทำเอาเจ๊ของเราเหงื่อแตกพลักๆเลยแต่ด้วยสปิริตก็กลับมาทำสะเดาจนเสร็จค่ะ
ให้ใบหยิกๆเท่านี้แหละ
ให้ม้อยม้อยแต่บ้านเรียกว่าม้อย
ให้
มันหอมมันได้กลิ่นสะเดามันแบบมันได้ทั้งกลิ่นขี้เถ้าแล้วกลิ่นสะเดาแล้วแบบ ต้องกินอ่ะต้องกินต้องกิน
เชฟบะ คุณชอบไหมคะไหมครับกู้ชา ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อ่ะไฮ
ขนมใส่ไส้
ไอ้หมวยรับ
ขนมใส่ไส้
อันนี้ล่ะ
รับมา
ข้าวเหนียวปลาแห้งพี่เหมียว อันนี้คะ
ม่วงเขียวเสวยค่ะ
และสะเดาเพราะว่าวันนั้นเมื่อกี้พี่ไฮบอกวันนั้นเนี่ยที่เขาไปเนี่ยเขาไม่ให้ใครเลยเขาเอากลับบ้านหมดแต่วันนี้ไม่ให้เอากลับแล้วนะ
พี่ตุ๊กค่ะทำยังไงคะที่ว่าฟาดไฟเรามีเตาให้แล้วมาสอนเราฟาดหน่อยสิคะ
แล้วเดี๋ยว
ทำได้
จะฟาดแรงไหมคะแม่จ๋า
ไม่แรงไม่ลวก
เรียกว่าสะเดาฟาดไฟ
ฟาดไฟ
ไอช่อนเนี่ยเหรอ
ก็เหมือนหน้าไฟนั่นแหละ
หน้าไฟต้องเป็นเตาถ่านเดี๋ยวขอดมหน่อยนะคะ
ดมจะหอม
เอาอีกไหมคะ
มันจะหอมออกมาไหม
สะเดามันออกมาด้วย
นี่เนี่ยอย่างเงี้ยดี
ควันไฟ
เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม นอกจากพี่ฮายจะได้กินปลาช่อนแม่ลาของเด็ดแล้วเนี่ยนะคะ พี่ดาฮายยังโชคดี ได้เรื่องตัวเลขมาด้วย นั่นเขางำอยู่ เกี่ยวกับตัวเลขอะไรนั้นจะนับวันที่1วันที่16หรืออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย